เสียงค่ะอัดเสียงค่ะหลวงพ่อพูดใหม่ค่ะอัดเสียง
มาเลยค่ะต่อเลยค่ะต่อเลยค่ะ
พูนทวีแล้ว
ทวี
อาจารย์ท่าน
ว่าไงนะเมื่อกี้ว่าไงตอน
เมื่อฟ้าพิภพบรรจบต่อสวรรค์ได้รังสรรค์ให้งดงามสง่าสี ให้สมบัติมั่งคั่งพูนทวี
โอ้เจ้าค่ะหลวงพ่อ
ให้มั่งมีสีสุขนิรันดร์เทิน นี่ไปกันได้เนาะ สมกับเป็นด็อกเตอร์จริงๆเลย
สาธุ
สาธุ
แต่ก่อนเนี้ย วันนี้เราเขียนไว้เลย
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
เขียนวันที่ไว้ด้วยท่านให้ทำอย่างนี้
เจ้าค่ะ นั่นแหละสิ่งที่พระนางต้องการบอกว่าเจ้าพี่ต้องไป ก็ไม่ได้เจ้าพี่ต้องเป็นหลวงพ่อ วันนี้ไม่ใช่เจ้าพี่
พระก็
อันนี้ก็เปิดคำไหว้แม่
วะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะตัสสา
ตัสสา
เกสีสะโต
เกสีสโต
ยะถาคงคา
ยะถาคงคา
โสตัง
โสตัง
ปวัตตันติ
วัตตันติ
มาระเสนา
มาระเสนา
ปฏิถาตุง
ปฏิถาตุง
ปริมาณา
ปริมาณา
นุภาเวนะ
นุภาเวนะ
มาระเสนา
มาระเสนา
ปราชิตา
ปราชิตา
นิโสนิสัง
นิโสนิสัง
ปาลายันติ
ปาลายันติ
วิทังเสนติ
วิทางเสนติ
อเสสโต
อเสสโต
สาธุสาธุสาธุ
สาธุสาธุสาธุ
สังขาตัง
สังขาตัง
โลตังกวิทู
โลตังกวิทู
ตันติพุทติง
ตันติพุทติง
นะโมพุทธายะ
นะโมพุทธายะ
นะมะพะทะ
นะมะพะทะ
ข้าพเจ้าบอกชื่อ
ข้าพเจ้าตัดสินตัดมาสงฆ์
บอกสิ่งที่ปรารถนา
ขอให้ปลดหนี้ปลดสินช่วยเหลือเกษตรกรให้ปลดพ้นจากภาวะสินทั้งประเทศด้วยเถิดสาธุ
และจำเป็นท่านอินเตอร์เนชั่นแนล วันนี้มีลูกหลานได้มาต่อหน้าพระแม่ธรณีเพื่อที่จะ มาขอขมาสิ่งทุกอย่างพร้อมที่จะมาขอเปิดรับเปิดโชคเปิดบารมีเปิดสิ่งที่ดีงามให้ประจำหมู่ลูกหลานให้สืบทอดสืบสานพุทธศาสนาให้ที่อยู่เท่าที่จะเห็น โดยทั้งนั้นขอให้แม่ทัพธรณีจะโปรดรับรู้ทราบพร้อมทั้งหมู่คณะได้มีโอกาสได้มาสร้างพระเจดีย์ในบุรีรัมย์ด้วยบารมีของหลวงพ่อณวันนี้ณเวลานี้เดี๋ยวนี้ด้วยเทอญพระเจ้าค่ะ
จงมีความสุข
จงมีความสุข
ความเจริญ
ความเจริญ
จะทำสิ่งใด
ทำสิ่งใด
จะทำมาการค้าขึ้น
ทำมาการค้าขึ้น
สมดังปรารถนา
สมดังปรารถนา
ขอให้บุญแห่งข้าพเจ้า
ขอบุญแห่งข้าพเจ้า
ที่สะสมอยู่ในมวยผมของพระแม่ธรณี
พระแม่ธรณี
ที่นำพาข้ามภพข้ามชาติ
ข้ามภพข้ามชาติ
จงมาเป็นกำลังบุญกุศล
เป็นกำลังบุญกุศล
บุญราศีเสริมกำลังกาย
บุญราศีเสริมกำลังกาย
กำลังสมอง
กำลังสมอง
กำลังปัญญา
กำลังปัญญา
ให้กระทำกิจกรรมอันใด
ให้ทำกิจกรรมอันใด
เป็นต้นไป
จากนี้เป็นต้นไป
เป็นไปโดยชอบ
ไปโดยชอบ
ประกอบด้วยธรรม
ประกอบด้วยธรรม
ไม่งอมืองอเท้า
งอมืองอเท้า
แล้วไซ
แล้วไซ
กำลังบุญที่สะสม
กำลังบุญที่สะสม
ในมวยผมพระแม่ธรณี
ในผมพระแม่ธรณี
จงเป็นบุญสำเร็จ
จงเป็นบุญสำเร็จ
บุญนิธิ
บุญนิธิ
ให้สำเร็จสมปรารถนา
สมปรารถนา
ตั้งแต่บัดนี้สืบไปเบื้องหน้า
ไปเบื้องหน้าเทิน
จ้าอ่านสามครั้งถวาย เพราะว่าหลวงพ่อได้เมตตาต่อให้แล้วสำเร็จณตรงหน้าตรงนี้แล้ว
เมื่อฟ้าพิภพบรรจบต่อสวรรค์ได้รังสรรค์ให้งดงามสง่าสี ให้สมบัติมั่งคั่งพูนทวี ให้มั่งมีสีสุขนิรันดร์เทิน เมื่อฟ้าพิภพบรรจบต่อสวรรค์ได้รังสรรค์ให้งดงามสง่าสี ให้สมบัติมั่งคั่งพูนทวี ให้มั่งมีสีสุขนิรันดร์เทิน เมื่อฟ้าพิภพบรรจบต่อสวรรค์ได้รังสรรค์ให้งดงามสง่าสี ให้สมบัติมั่งคั่งพูนทวี ให้มั่งมีสีสุขนิรันดร์เทิน
สาธุ
อ๋อเพิ่มมาใช่ไหม
ค่ะ คือเข้าไปผนวกไอ้บทวรรคสุดท้ายอ่ะ
แสดงว่ามีสองเทิร์น
ไม่สองเทิร์นคือเปลี่ยนวรรคสุดท้ายให้เป็นคำนี้จ้ะให้เป็นกลอนคำนี้
นั่นเลยไปหาน้ำหอมมาดิ น้ำหอมที่มาจากฝรั่งเศสนะ ไปมาดิ สามตัวนะเจ้านี้นะ เนี่ยสามตัว ไม่มีธูปนะเนาะไอ้ธูปที่จุด
มี
ปกติจะคราวก่อนก็ได้นะธูปกลมๆ
มีอยู่
เลข
มีไหม
เมื่อกี้แต่อยู่
อยู่ในเอามาจุดขอท่านเลยท่านให้ น้ำหอมอยู่ในไปดูในนั่นดูที่ หอมๆนะอ่ะหอมอย่างนี้
จะเอาใส่เท้าเขาแม่
นะ ใครจะนั่นไหมส่งน้ำท่านไหม ของโยมมีอะไรทำได้ไม่เป็นไร
จะส่งน้ำด้วยส่งอะไรนี่
ดีแล้วล่ะนะ
นะแม่นะ
โชคลาภเป็นสิ่งที่ดีเจนเด้อแม่ธรณีคำน้ำให้เรากินคำดื่มน้ำดื่มคำนำทรัพย์สินทองมาสู่ญาติโยมทุกคนทุกคนเด้อ แล้วก็จุดแล้วก็ จุดต้องจุดระวังให้ดีนะ จุดตรงนี้เสียบตรงนี้เลย ต่อไปจะตกแต่งให้งามกว่านี้นะ
เดี๋ยวค่อยแม่ธรณี หาให้ลูกให้ทรัพย์ให้ลูกทุกคนแล้วก็จะได้มา ทำให้แม่อย่างสมพระเกียรติ
ทำให้แม่ยังสมพระเกียรติบูรณะให้แม่ใหม่ถ้าที่กุศลแม่จะงดงาม
คือเราไม่ทิ้งแนวเชียงของเชียงแส
ครับ
เพราะว่าตระกูลของพญานาคมาจากฝั่งลาวทั้งนั้นนะ
ครับ
เพราะว่า ไอ้โต๊ะเขียงเป็นได้หมดแล้ววิไล โต๊ะเขียง ตั้งถืองานแล้วก็มีโต๊ะเขียงไม่เป็นไรโต๊ะเขียงไม่เป็นไร แล้วเอาผู้ชายนะเอาเครื่องเสียงให้ลงสิ
ชายประมาณที่สวดเกียรติชาติก็เป็นไม่ได้ว่ายุติหรอกพอได้ว่า เหมือนลูกหลานได้ตระหนักหรือว่าระลึกถึงคุณงามความดีทั้ง ในส่วนที่ผิดและในส่วนที่ถูกนะคะ
มันเกี่ยวกับประวัติศาสตร์นะ เราต้องย้อนกลับไป ในพุทธวรรษที่16พุทธวรรษที่17ย้อนไปเมื่อพ.ศ. 1600 1700เราต้องย้อนกลับไปในพ.ศ. 500ก่อน ที่ พระเจ้าอโศก ส่งพระมาประกาศ พระพุทธศาสนาแถวสุวรรณภูมิ เราต้องย้อนกลับไปถึงขนาด เมื่อออกมาเมื่อเผยแผ่มาเนี่ยพระพุทธศาสนาจะขึ้นที่นครศรีธรรมราช นี่ตามประวัติศาสตร์ แล้วก็ ฮินดู
โอ้ตะวันตกเนี่ย
เอามาตั้งแล้วนะฮินดู แล้วหาผ้าคลุมมาตั้งโยมผู้ชายขอแรงที่ยกนี้ มานี่คือใน เดินทัพ149กิโลจากเสียมเรียบมาเนี่ย ไปอ่านประวัติศาสตร์นอกตำราคนที่จะเป็นเรื่องจริงนอกนั้นอย่าไปเชื่อแม้แต่ผู้เขียนตำราก็อย่าไปเชื่อ ประวัติศาสตร์นอกตำรา
อืม
อืม
ในรายการ YouTube เปิดรายการเนี้ยว่าจะมีพื้นที่ตรงไหนบ้างออกจากเสียมเรียบเดินทัพมาตรงนี้ตรงนี้ก็มาพักที่ตรงนี้หินสองก้อนอยู่ด้านหน้าโบสถ์ก็คือหินที่วางอยู่ตรงนี้
อืม
นะ แล้วก็ ไปฝัง พระไว้แถวนี้ก็ไปเข้าฝัน
อืม
ก็ ไปขุดก็เจอ นะ แต่เรื่องนี้ถึงผมสินไม่ได้ เดี๋ยวเขาจะมาเอาไปขายต่อ
อืม
แล้วก็เอาไว้ที่วัดนี่แหละไม่รู้อยู่ไหน นะ
โอ้มีเอาไปขายต่อด้วยเหรอครับ
แน่นอนพวกนี้ไม่ได้ เจ้าหน้าที่เดี๋ยวจะหาว่าประมาทตัวเอง
โอ้
ก็ นี่ ตรงนี้มาตรงนี้เสร็จนะ ก็ บริเวณที่ชาวบ้านเขาอยู่ในสมัยก่อนก็คือสระไผ่ ที่เป็นนาเดี๋ยวนี้นะ ก็คือได้ขุดเจอพวกนี้เนี่ยหายใบเนี้ย
ฮะ
นี่หายใบที่อยู่ตรงนี้
ครับ
อันนั้นหินนี้เป็นหินเก่า เพราะว่าบริเวณโซนตรงด้าน ตะวันตก เฉียงใต้ ใช่ของวัดเนี่ยมันบริเวณเนินนี้เป็นเนินวัดเก่าหมด
มีพระเก่าด้วยครับ
เพราะฉะนั้นความคิดต่อไปนี่ว่าถ้าเป็นไปได้ ถ้ามีเงินอย่างที่อธิษฐานเอาไว้จะซื้ออีกประมาณ100 ไร่และจะสร้างเป็นเจดีย์ประมาณ100 เมตร เพื่อที่ถวายให้กับรัชกาลที่10
สาธุ
ให้กับแผ่นดินไทย เพราะวันนี้ไม่เห็นเนี่ย นิมิตเห็นบริเวณตรงเนี้ยมันเป็นเจดีย์ใหญ่เหมือนกับพระใหญ่สูงมาก
ครับ
ก็ว่าถ้าเป็นไปได้ ถ้ามีเงินแล้วก็อยากจะสร้างเหมือนกับ เหมือนกับเจดีย์อาจจะไม่เหมือน ไม่เหมือนของท่านอะไรที่อยู่ที่ชำนินี่นะ คือเราจะสร้างของ
หลวงพ่อแดง
ท่านจันแดงเนี่ยนี้เราจะทำเหมือนอาจจะเป็น เจดีย์แปดเหลี่ยม
ครับ
แปดเหลี่ยมหมายถึงมรรคมีองค์แปดทำให้กับรัชกาลที่10สร้างประมาณสัก100 เมตร ความคิดนะ บริเวณนี้ถ้ามีเงินเข้ามาตามที่อธิษฐานไว้ก็จะกว้านซื้อแถวนี้ประมาณ100 ไร่จะสร้างเป็นอุทยาน
ครับ
สาธุ
ไว้แผ่นดินนี้ เพื่อที่จะอุทิศให้กับ ดวงจิตวิญญาณของวรมันที่7นางโสมาในบริเวณส่วนหนึ่งใต้เจดีย์นี้ก็จะมีประวัติความเป็นมาของท่านด้วย ให้คน ได้รู้ว่าเป็นมาอย่างไร ในความคิดนะ ความคิด ว่าไม่รู้จะสำเร็จแค่ไหนเพียงไร มันก็อยู่ที่บารมีของแต่ละบุคคลด้วยบารมีของเจ้าวาดด้วย เราก็อย่าไปยึดติดกับการก่อสร้างมาก เพราะว่า แนวยุคใหม่เราต้องแนวธรรมชาติอย่างนี้ถ้าเราสร้างมากไป มันก็ลำบาก วัดโนนสำราญยังถือแนวป่า บริเวณนี้ เป็นบ่อน้ำโบราณนะ เราไม่รู้หรอกว่ามีพญานาคนี่เราไม่ทราบ เราก็ถมดิ ถมบ่อ ถมบ่อก็ไม่ทำอะไรถมบ่อเสร็จแล้วก็จะสร้างโบสถ์ พอสร้างโบสถ์ ก็เลยผ่านมาคุย หลวงปู่ ศรีสุโธผ่านมาคุย สมัยก่อนเราก็ไม่ได้เจอเรื่องพวกนี้นะเราก็เฉยๆจิตหลุดเราอาจจะยังไม่ถึงก็ได้ ก็เลย อยากคุยกับหลวงพ่ออ้วน เอาละเราคิดว่าใครมาไม่รู้นะคิดในใจแล้วว่าแล้วมีอะไรเหรอ ผมบอกจะไปคำชะโนดจะไปหาลูกหาหลานที่นู่นเขาจะมาหาเราตรงนี้ก็ไม่ได้ไม่บอกฉันไม่รู้เรื่อง ไม่รู้เรื่อง แล้วจะให้ทำไงอ่ะ เนี่ยให้ ตั้งพญานาครอบโบสถ์ได้ไหมบอกได้หาเงินมาหาเจ้าภาพมาดิ พูดแบบนี้หาเจ้าภาพมานะ หาเจ้าภาพมานี่ไม่ยากเลย อ่อนลงบอกฉันไม่รู้เนี่ยตรงนี้ ว่ามีบ่อพญานาคฉันไม่ทราบแต่จะต้องสร้างโบสถ์ตรงนี้ เพื่อที่จะให้มันอยู่ในกลางป่าว่าอย่างนี้ พระมาจากแถวอำเภอแถวขอนแก่นมาจาก ที่อยู่บนเขื่อนอุบลรัตน์มันชื่อวัดอะไรนะที่ผมมา บอก สร้างพระให้หน่อยสิได้ได้ แต่สร้างกลางวันไม่ได้นะแกต้องทำกลางคืนกลางวันแกนอน ก็คงจะมียานพญานาค ทั้งเก้าตระกูลนี่พญานาคเก้าตระกูลนี่ไม่ได้เปลี่ยนไปอยู่หน้าโบสถ์พญานาคทั้งเก้าตระกูลเลยนะไม่ใช่เฉพาะศรีสุโธนะ แต่เราทำองค์เล็กขนาดนี้ เพราะยังไม่กล้าทำองค์ใหญ่ คนอย่างเราเริ่มเหมือนกับต่อแปะแต่เหมือนอนุบาลอยู่ แต่จึงทำแค่นี้ ก็ต่อไปถ้ามันเป็นไปได้ถ้ามีบารมีเราก็อยากจะขุดตรงเนี้ยให้กลับมาเหมือนเดิม กลับมาเหมือนเดิมเสร็จแล้วก็ ทำตอหม้อ วางคานให้ร้อยเหมือนวัดวิไลโชตินะทำคานให้เรียบร้อยเสร็จข้างล่างเป็นน้ำแล้วก็ยกโบสถ์โบสถ์ยกไม่ยากหรอก เพราะเราทำเป็น แนวไม้แล้วก็ทำเสาไว้ยกไม้สักมาตั้งเสร็จแล้วก็ทำเหมือน เชียงของอ่ะมันไม่ยากเลย ห้ามปิดโบสถ์ไม่ต้องปิดเปิด เพื่อที่จะให้เทวดาทั้งหลายได้เข้ามากราบไหว้ ทำไมวัดตรงนี้เราเปิดไฟตลอดกลางคืนบอกเจ้าที่ทางวัด เพื่อที่เทวดาท่านจะมายืนท่านจะมายืนไหว้อยู่ตรงนั้นทำไมเราปูพรมไว้ตรงด้านหน้า เพราะเทวดาท่านจะมาท่านจะไม่นั่งไหว้พระ ท่านจะมายืนแล้วก็ไป เพราะนั้นโบสถ์เราจะไม่ปิดคำว่าไม่ปิดไม่ได้ใส่กุญแจ แต่เปิดไฟเอาไว้อย่างน้อยเทวดามาเข้าไปเทวดาไหว้พระสมเด็จองค์พระปฐมก็มีรัศมี เทวดาก็จะมีอายุยืนต่อไป ไม่ใช่เราไม่สร้างโบสถ์เพื่อที่จะเป็นร้อยล้านแล้วปิดเอาไว้เป็นที่อาศัยของนกพิราบวัดโนนสำราญไม่ใช่ ไม่ใช่ นี่คือความตั้งใจตรงนี้ เพราะฉะนั้น สร้างแล้วใครจะมาเข้าวัดหรือไม่เข้าวัดจะมาไหว้หรือไม่ไหว้เราไม่ถือประเด็นนั้นอย่างน้อยเทวดาหมดบุญเขาก็มากราบเขาก็ได้บุญของเขาเขาอาจจะไปเกิดเป็นมนุษย์เป็นเทพเป็นอะไรก็แล้วแต่เขา นี่คือที่ทำตรงนี้ เพราะฉะนั้นถ้าเราตรงนี้ ถ้ามีเงินแล้วก็ขุดบ่อตรงนี้กลับมาที่เดิม ให้มาเหมือนเดิมแล้วก็ทำตอหม้อขึ้นมาเทคานไว้โยกเสาพวกนี้เก่าเราไม่ทิ้งเราเอาไม้สัก มาตั้งแบบ โบสถ์นอกดาวอะ เอาไม้แต่ละคานแต่ละคานมาขึ้นมุง เหมือนโบสถ์ทางเหนือ เหมือนโบสถ์เชียงของที่หลวงพ่อบางตั้งใจจะทำอย่างนั้น เพราะตระกูลพญานาคก็ตระกูลนี้เป็นตระกูลสายลำน้ำโขงทั้งนั้นเลย
อืม
ตามประวัติเป็นมาอย่างนี้ นี่เล่าให้ฟัง ส่วนพระเจ้าชัยมันที่7และที่5ที่6สมัยก่อนไม่นับถือพระพุทธศาสนา เป็นศาสนาฮินดู เพราะว่าพุทธกับฮินดูเนี่ยพราหมณ์มาด้วยกัน เราต้องเข้าใจว่าศาสนาพุทธ เป็นแก่น ศาสนาพราหมณ์ เป็นเปลือกเป็นกะพี้ท่านเป็นเหมือนต้นไม้เนี่ยถ้าไม่อาศัยเปลือกอาศัยกะพี้แก่นอยู่ได้ไหม อยู่ไม่ได้ เพราะฉะนั้นพิธีกรรมพวกเราทำทั้งหลายเนี่ย เป็นพิธีพราหมณ์ บวงสรวงก็เป็นพิธีพราหมณ์พราหมณ์กับพุทธก็มาด้วยกัน ตระกูลของพระพุทธเจ้าในอดีตก็เป็นตระกูลพราหมณ์ เราต้องเข้าใจจุดนี้บางคนก็บอกว่าอย่างโน้นอย่างนี้ เราต้องเข้าใจบริบทต่างๆว่ามีความเป็นมาอย่างไร กายกับจิตธาตุขันธ์ของเราเนี่ยที่อยู่ได้ทุกวันนี้ก็ต้องอาศัยธาตุขันธ์ใจจึงจะอยู่ได้เหมือนกับต้นไม้แก่นพระพุทธศาสนา เราต้องมีขนบธรรมเนียมประเพณีวัฒนธรรม ของแต่ละประเทศจึงจะศาสนาจึงจะอยู่ได้ เราจะอาศัยเฉพาะแก่นไม่ได้ เดี๋ยวนี้ทุกคนเราเถียงกันเรื่องของแก่นพระพุทธศาสนา แต่เราไม่พูดถึงว่าแก่นจะอยู่ได้เพราะอาศัยรากแก้ว รากฝอย อาศัยกิ่งอาศัยเปลือกอาศัยใบไม้ ต้นไม้จึงจะอยู่ขึ้นมาได้ นี่ก็เลยถือโอกาสเล่าให้ท่านทั้งหลายได้ฟังการเดินทัพของวรมันที่7ก็เดินมาเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับเป็นท่านเป็น MB5O เป็นมหาจักรพรรดิที่ยิ่งใหญ่มาก เราดูปราสาทเขาพนมรุ้ง คนในสมัยพุทธวรรษที่17เอาแรงมาจากไหน จะยกหินแต่ละก้อนไม่มีรถเครน ไม่มีอะไรเลย ทำไมจะยกหินขึ้นไปข้างบนยกได้เพราะ นี่คือคำถาม แล้วมีใครตอบได้ไหมคนจะเอายกอะไรขึ้นไป หินแต่ละก้อนสังเกตไหมที่เขาพนมรุ้งเนี่ย มันยังไง แม้แต่หินอยู่หน้าโบสถ์สองก้อนที่วางอยู่แถวเนี้ยนี่ก็คือหิน ที่ พระเจ้าชัยมนเจ็ด นำที่จะไปสร้างปราสาท พนมวัน เลยนี่ไปอีกประมาณ2 หรือ 3 กิโลก็จะมีอโรคยา อยู่แถวนี้นะคือทางเดินทัพเนี่ยการเดินทัพของท่านเนี่ยทางสายเก่าอยู่ที่นี่เนี่ยบริเวณเนี้ยบริเวณทางสายเก่าเดินไปที่ตรง บ้านอะไรไม่รู้นะก็มีปราสาทเก่าเขาเรียกอโรคยา อโรคยาคือเป็นที่พยาบาลของบริวารท่านเวลาท่านป่วยนี่คือการชาญฉลาดของพระเจ้าชัยวรมันที่7หลังจากนั้นก็ ไปที่ปราสาทพนมวันนะฮะปราสาทพนมวันก็อยู่ที่โคราช ดีจากปราสาทพนมวันก็ไปที่ปราสาทหินพิมาน ในช่วงนี้เป็นพุทธแล้ว เป็นนับถือพุทธแล้ว เพราะฉะนั้นจะเห็นว่าแม้แต่รูปที่อยู่ด้านนี้ ลักษณะที่เป็นปรางที่พระองค์ทรงผนวดพระผู้ดันหินนี่คือวรมันที่7รูปนี้ หลวงพ่อท่านเจ้าวาดวัดป่าละหารทรายเนี่ยท่าน เนี่ยที่ละหารทรายบุรีรัมย์เนี่ยท่านให้มา ท่านบอกผู้ ท่านก็บอกว่าผมเอาไว้นานแล้วเก็บไว้นานแล้วทำนานไหมท่านพูดจริงหรือเปล่าไม่รู้ท่านบอกเอามาจากเขมร ท่านยกมาเลยนะมาตั้งไว้เนี่ยประเมินราคาไม่ได้ก็มีคนถามท่านอายุเท่าไหร่ท่านบอกไม่ถูกเพราะหินมันก็เป็นล้านปีแล้วนะเขาว่าอย่างนี้ ไอ้ส่วนพระไม่รู้แกะแต่ว่ามันก็เป็นศิลปะสมัยของถ้าดูใน Google จะเห็นนะนี่คือเสียงของท่านรูปร่างจะใหญ่ พักหูจะยาว ที่นี่